สวัสดีครับในวันนี้มีเกมมาให้เล่นกัน ของรางวัลคือกางเกงช้างสุดแรในงานนี้
ใช่ครับ
นะครับผมเรารู้จักพวกทีมพวกอะไรที่เข้ามาแข่งขันในนี้ไหม
รู้จักครับ
เฮ้ยมั่นใจเปล่าว่าเล่นเกมพี่ได้
ไม่มั่นไม่ค่อยมั่นใจครับ
ไม่ค่อยมั่นใจ เราพอจะรู้ข้อมูลพวกทีมพวกรายชื่อนักแข่งอะไรในงานไหม
รู้ครับ
รู้อ่า
รู้ รู้มากครับ รู้
รู้แบบเยอะเลย
ครับผม
สบายแน่นอน ถามชื่อก่อนชื่ออะไรเราชื่ออะไร
ชื่อโชกุนครับ
จอร์แดนครับ
เบอร์บัตครับ
เชียร์ทีมอะไรเราเชียร์ทีมอะไร
เฟดแคนครับ
เป็นแคน
เฟสแคนครับ
เทคแคร์ครับ
แล้วชอบใครใน FaZe Clan
อ่าขอตอบว่าทุกคนเลยแล้วกันครับ เพราะว่าเชียร์มานานมากแล้ว แล้วก็ทุกคนที่เป็นทีมนักกีฬาชอบทุกคนเลยครับ
อ่า
ก็ให้กำลังใจทุกคนครับ
อืม
ชอบทุกคนครับผม
ชอบออนเซนครับ
ออนเซนนะครับผมมาเริ่มเกมเลยดีกว่า อยากรู้ว่าทีมไทยห้าทีมที่เข้ามานะมีทีมชื่อชื่อทีมอะไรบ้าง
เอ็น เค ที เฟดแคน
อ่า
แวมไพร์ เซอร์เซีย อินฟินิตครับ
มี FaZe Clan นะครับแวมไพร์อีสปอร์ตเซอร์เซียนะครับ เอ็น เค ที แล้วก็ Infinity ครับ
คำถามต่อไปคือ ขอชื่อนักแข่งทีมต่างประเทศ นักแข่งนะ ขอสักสามชื่อ
อ่าโรสแมรี่ซักซี่ยูไฮครับ
ลาป้า
อ่า
โยรุ
โยรุ
ลัมโบกินี่ครับ
<laughs> ถูกต้องนะครับผม
ขอขออีกหนึ่งชื่อได้ไหมครับ
ขออีกหนึ่งชื่อเอ้าเอ้าจัด
โรสแมรี่ครับ
โรสแมรี่โอ้ยของดี อันนี้ต้องจำได้ แล้วก็บอกเหตุผลหน่อยที่เราอยากมาดูการแข่งขันที่งาน PMSL ที่นี่
จริงๆก็มาเชียร์ทีมไทยทุกทีมด้วยนะครับ แล้วก็มาเชียร์ FaZe Clan นะครับ แล้วก็เชียร์ทีมรักครับ
อยากมาเชียร์ทีมเวสแคร์ครับติดตามมานานแล้วครับ
อยากมาเจอแบบตัวเป็นๆนะ
ของงัดหน้าอยู่
อยากมาเชียร์ทีมไทยครับ
มีอะไรไหม
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วขอบคุณมากครับผมอ่ะรับไปเลย จัดให้จัดไปนะครับผมอ่ะขอให้รับชมงานให้สนุกครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องเลย
บ๊ายบายครับ